เราจะเรียกภาพรวมมันว่างานที่เกิดจากแรงคงตัวนะครับแต่ว่าก็จะมีงานอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คืองานเนื่องจากแรงไม่คงตัวครับกำลังพี่ขออธิบายง่ายๆอย่างนี้ละกันครับว่ามันคืองานต่อเวลาครับหมายถึงว่าเราเอางานที่ได้มาเนี่ยส่วนด้วยเวลา ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยจะนิยามความหมายคำว่างานเอาไว้เมื่อมีแรงมากระทำกับวัตถุแล้วทำให้วัตถุมีการกระจัดในแนวแรงเกิดขึ้นจะเรียกว่ามีงานเกิดขึ้นครับซึ่งถ้านิยามแบบชัดๆเลยมันก็คือปริมาณที่เกิดขึ้นเมื่อแรงกระทำกับวัตถุและทำให้วัตถุมีการกระจัดในแนวแรงเขียนเป็นสูตรได้ว่า W เท่ากับ F delta x โดยที่ F คือแรงส่วนด้วย delta x เนี่ยคือขนาดของการกระจัดครับซึ่งจะต้องมีทิศทางเดียวกับแรงมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือว่าจูลพี่ชอบใช้หน่วยจูลเป็นหลักนะครับเรียกง่ายดีอธิบายง่ายๆแล้วกันครับว่าถ้าเราออกแรงทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเกิดการกระจัดขึ้นมาครับสิ่งนั้นจะเกิดงานแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันชายคนหนึ่งเนี่ยดึงกล่องมวล ห้าจุดหก กิโลกรัมไปทางขวาเป็นระยะทาง สิบสอง เมตรบนพื้นที่ระดับด้วยความเร็วคงตัวครับกำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างพื้นกับกล่องมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง และเขาดึงเชือกเบาทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับจงหางานเนื่องจากกอไก่แรงดึงขอไข่แรงเสียดทานคอควายแรงแนวฉากงองูแรงดึงดูดโลกหรือว่าน้ำหนักครับหารายงานเลยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วทุกอย่างก็คือให้หางานจากแรงต่างๆหางานหาจากแรงคูณการกระจัดครับแค่เราหาแรงแต่ละตัวออกมาให้ได้คูณกับการกระจัดที่เกิดขึ้นแค่นั้นก็จบแล้วครับเพราะฉะนั้นหาแรงแต่ละตัวออกมาให้ได้ก่อนครับโจทย์กำหนดมวลของกล่องเนี่ย ห้าจุดหก กิโลกรัมใช่ไหมเลื่อนไปทางขวา สิบสอง เมตรโจทย์เนี่ยใจดีมากครับกำหนดการกระจัดมาให้หมดแล้วนะครับสบายแล้วครับหาแค่แรงให้ได้เอามาคูณ สิบสอง ก็จะได้คำตอบออกมาครับนอกจากนั้นเนี่ยโจทย์กำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ ศูนย์จุดสอง แล้วมีมุมหนึ่งเท่ากับ สี่สิบห้า องศาด้วยเนื่องจากมันเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาแรงครับเพราะฉะนั้นกฎของนิวตันยังใช้ได้เสมอนะหลักการทำโจทย์เรื่องแรงพี่มี สาม ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สร้างแผนภาพวัตถุอิสระ Free Body Diagram สอง จัดแรงบนแนวแกนที่ตั้งฉากกัน สาม หาแรงตามโจทย์ที่ต้องการได้เลยครับมาเริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งกันโจทย์กำหนดแรง F ไม่รู้ขนาดมานะครับทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับมาเช็คแรงต่างๆก่อนครับ W มีไหมอันนี้มีนะครับมีมวล ห้าจุดหก กิโลกรัมอยู่แสดงว่ามี W ขนาดเท่ากับ เอ็ม จี หรือว่าเท่ากับ ห้าจุดหก คูณ เก้าจุดแปด นิวตันครับแรง N มีไหมมีครับวัตถุสัมผัสกับผิวพื้นอยู่แรงนี้จะตั้งฉากกับผิวสัมผัสครับแรงเสียดทานมีไหมมีเหมือนกันครับข้อนี้มีด้วยนะวัตถุเคลื่อนที่เลยให้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์มาครับใจร้ายสุดๆเลยต้องไปหาแรงเสียดทานเองนะครับแต่ว่ากำหนดมิวมาให้คือ ศูนย์จุดสอง ครับแรงสปริงมีไหมไม่มีครับแรงตึงเชือกมีไหมไม่มีนะเราใส่แรง F ไปแล้วครับโอเคเราได้แรงมาครบแล้วใครดูถึงตรงนี้แล้วงงว่าพี่ทำอะไรอยู่นะครับพี่แนะนำให้ย้อนกลับไปทวนเรื่องแรงที่เคยสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่แนบไว้ที่ playlist ด้านล่างครับขั้นตอนที่หนึ่งเรียบร้อยครับต่อไปที่ขั้นตอนที่สองจัดแรงให้อยู่ในแนวตั้งฉากกันในที่นี้พี่จะจัดทุกแรงเนี่ยให้อยู่ในแนวแกน x แล้วก็แกน y ตามปกติเลยนะครับมีแรง F แรงเดียวที่ไม่อยู่ในแนวแกนครับเพราะฉะนั้นพี่จะหาแรงองค์ประกอบของ F หรือว่าแตะแรง F ครับเขาหามุมได้ cos แสดงว่าองค์ประกอบบนแกน x จะได้เป็น F cos สี่สิบ ห้า ออกจากมุมได้ sin องค์ประกอบบนแกน y จะเป็น f sin สี่สิบห้า ครับ จัดการเรียบร้อยครับ ไปกันต่อที่ขั้นตอนที่ สาม หาแรงตามที่โจทย์ต้องการครับเขาย่อยแรงเนี่ยเขาหาแรง F ใช่ไหมเราก็จะวิเคราะห์แรงในแต่ละแกนได้เลย ในแนวระดับเนี่ยโจทย์มีคำว่าความเร็วคงตัวถูกไหมก็ที่ได้ความเร็วคงตัวหมายความว่าเป็นไปตามกฎของนิวตันข้อที่หนึ่งครับแรงลัพธ์ต้องเท่ากับศูนย์หมายความว่าบนแกน x เนี่ยมีทั้งหมดสองแรงมันก็ต้องหักล้างกันเป็นศูนย์ครับจะได้ว่า F cos สี่สิบห้าเนี่ยลบด้วยแรงเสียดทานจลน์เท่ากับศูนย์พี่ให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนแล้วกันครับไปดูต่อกันที่แกน y กันบ้างเช่นกันนะมันเป็นไปตามกฎของนิวตันข้อที่หนึ่งตามโจทย์ที่กำหนดเลยแสดงว่าแรงลัพธ์บนแกน y ก็ต้องเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันครับบนแกน y มีทั้งหมดสามแรงครับรวมกันต้องเป็นศูนย์ n บวกด้วย f sin สี่สิบห้าลบ w เท่ากับศูนย์ครับสามแรงนี้รวมกันต้องเป็นศูนย์ w มีทิศทางตรงกันข้ามอยู่ตัวเดียวเลยครับเป็นลบนะครับพี่จะให้สมการนี้เป็นสมการที่สองเป้าหมายของเราคือหา f ให้ได้ครับถ้าเราต้องการหา f จากสมการที่หนึ่งเราต้องหา n มาแทนใช่ไหมเพราะว่ามิวเรารู้อยู่แล้วเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ตรงนี้จะทำยังไงได้บ้างครับจริงๆมันทำได้หลายวิธีนะครับแต่ว่าวิธีที่พี่จะทำเป็นแนวทางก็คือพี่จะจัดรูปสมการที่สองครับให้ n เหลือเพียงตัวเดียวก็จะได้เป็น n เท่ากับ mg ลบ f sin สิบห้าพี่ให้เป็นสมการที่สามแล้วกันครับเอา n จากสมการที่สามกลับไปแทนในสมการที่หนึ่งได้เลยครับยัดไส้มันไปครับจะได้เป็น f cos สี่สิบห้าลบมิวคูณด้วย n ซึ่งก็คือ mg ลบ f sin สี่สิบห้าครับทั้งหมดเท่ากับศูนย์เท่านี้ก็สามารถทำได้แล้วครับเพราะว่าเรามีตัวอื่นๆหมดแล้วล่ะพี่ขอจัดรูปให้ดูง่ายๆก่อนนะครับเอามิวคูณเข้าไปก็จะได้เป็น f cos สี่สิบห้าลบด้วยมิวคูณ mg บวกด้วยมิวคูณ f sin สิบห้าครับพยายามย้ายข้างให้เหลือ f ตัวเดียวนะมิวคูณ mg เนี่ยย้ายไปอีกฝั่งครับก็จะสามารถดึงตัวรวม f ออกมาได้แล้วแล้วก็ย้าย cos สี่สิบห้าบวกมิวคูณ sin สี่สิบห้าเนี่ยไปหารก็จะได้กลายเป็น f เท่ากับมิวคูณ mg ส่วนด้วย cos สี่สิบห้าบวกกับมิว sin สี่สิบห้าใครไม่ทันกดหยุด pause ก่อนได้นะครับลองทำตามกันมาได้นะจากนั้นก็แทนทุกอย่างที่เรารู้ลงไปครับมิวเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม m โจทย์กำหนดเป็น ห้าจุดหก ครับ g เนี่ยเราจะใช้เท่ากับ เก้าจุดแปด นะครับ cos สี่สิบห้า แล้วก็ sin สี่สิบห้า แทนลงไปเลยครับเยอะขนาดนี้ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับคิดเลขออกมาจะได้ f เท่ากับ สิบสองจุดเก้าสี่ นิวตันแต่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับโจทย์ไม่ได้ถามหาแรง F นะครับเขาหางานที่เกิดจากแรง F ต่างหากล่ะต้องเอาไปคิดต่ออีกสักนิดหน่อยครับงานเท่ากับแรงคูณการกระจัดแสดงว่างานที่ได้จากแรงดึง F เนี่ยจะเท่ากับ สิบสองจุดเก้าสี่ คูณ สิบสอง เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ถ้าถึงตรงนี้แล้วตอบผิดเนี่ยก็คือจบเลยนะครับทำต้องนานเพราะว่างานคือแรงคูณกับขนาดของการกระจัดซึ่งจะต้องมีทิศทางเดียวกันกับแรงครับแล้วแรง F ที่หาได้เนี่ยมันทิศทางเดียวกันกับการกระจัดไหมไม่นะครับเราต้องใช้แรงที่มีทิศทางเดียวกันในข้อนี้ทำได้สองแบบนะจะหาแรงที่ทิศทางเดียวกันกับการกระจัดก็ได้หรือว่าหาการกระจัดที่ทิศทางเดียวกันกับแรงก็ทำได้ครับในที่นี้พี่จะหาแรงที่ทิศทางเดียวกันกับการกระจัดนะซึ่งก็คือแตกแรงเข้ามาครับเป็น F cos สี่สิบห้าคราวนี้มันก็จะเป็นองค์ประกอบที่ทิศทางเดียวกันกับการกระจัดแล้วครับแสดงว่างานในข้อนี้จะได้เท่ากับ สิบสองจุดเก้าสี่ คูณ cos สี่สิบห้า นะครับใช้เป็นก้อนนี้คูณกับการกระจัดซึ่งก็คือ สิบสอง ครับคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ร้อยเก้าจุดแปด จูลเป็นคำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับจริงๆแก่นของเรื่องนี้ก็คือแรงคูณกับการกระจัดความยากก็คือแรงที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ครับถ้าน้องๆหาแรงได้เก่งเนี่ยเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาเลยชิวๆเลยครับแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของทิศทางของแรงที่จะเอามาแทนด้วยนะว่าเป็นทิศทางเดียวกันกับการกระจัดไหมครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยยังมีข้อย่อยอื่นๆอีกด้วยนะเราไปดูข้อย่อยที่สองกันงานซึ่งเกิดจากแรงเสียดทานครับก็เหมือนเดิมนะหาแรงเสียดทานออกมาให้ได้แรงเสียดทานเท่ากับมิว n ถูกไหมเมื่อกี้เราหา n ไว้ในรูปของสมการที่สามอยู่แล้วครับทำมันอีกครั้งหนึ่งครับเอามายัดไส้จะได้ว่าแรงเสียดทาน F เท่ากับมิวคูณด้วย n ซึ่งก็คือ mg ลบ F sin สี่สิบห้า ครับ mg เรารู้อยู่แล้วนะครับแรง F เนี่ยเราหาได้จากข้อย่อยเมื่อกี้เอามาแทนได้เลยจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณกับวงเล็บ ห้าจุดหก คูณ เก้าจุดแปด ลบด้วย สิบสองจุดเก้า sin สี่สิบห้า ครับถ้าคิดเลขออกมาแรงเสียดทาน F จะได้เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งห้า นิวตันโจทย์ต้องการหางานที่เกิดจากแรงเสียดทาน W จะได้เท่ากับแรงเสียดทานคูณกับระยะทางกระจัดใช่ไหมคราวนี้ไม่พลาดเรื่องทิศทางแล้วนะครับแรงเสียดทานเนี่ยมีทิศตรงกันข้ามกับการกระจัดเลยคิดได้สองแบบนะแบบนี้มองเป็นการแตกแรงเข้าหามุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ได้เพื่อกลับทิศครับจะได้เป็นแรงเสียดทาน F คูณ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วยระยะทาง สิบสอง เมตรหรือว่าได้เท่ากับลบ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด จูลเป็นคำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับหรือว่าเป็นในวิธีที่สองนะถ้าเป็นพี่พี่คิดเร็วๆอย่างนี้เลยครับว่าเวกเตอร์ที่ทิศทางตรงข้ามกันแสดงว่าเวกเตอร์นั้นจะติดลบแล้วก็เอาไปคูณกับสิบสอง เมตรก็จะได้คำตอบเหมือนกันครับสรุปก็คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเหมือนกันแหละแต่ว่างานที่ได้ในข้อนี้จะติดลบครับหรือว่าเสียงานนั่นเองหาแรงมาให้ได้คูณกับการกระจัดที่ทิศทางเดียวกันคอนเซปต์มีอยู่แค่นี้เท่านั้นเองครับข้อย่อที่สามเนี่ยหาแรงเนื่องจากแรงแนวฉาก N ครับถาม scope เลยนะครับข้อนี้งานจากแรง N เนี่ยโดยปกติเราก็ต้องไปหา N มาให้ได้ก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าพี่จะชี้จุดสังเกตง่ายๆอย่างนี้ครับหากดูจากทิศทางของแรง N เนี่ยเปรียบเทียบกับการกระจัดครับจะเห็นว่ามันทำมุม เก้าสิบ องศากันพอดีเราต้องใช้แรง N ทิศทางเดียวกันกับการกระจัดใช่ไหมเพื่อเอามาหางานครับสมมุติว่าเราไปลำบากหาแรง N ออกมาได้แล้วครับเอามาคูณเพื่อหางานเนี่ยจะได้เป็น N แตกแรงเข้าหามุม เก้าสิบ องศาเป็น cos เก้าสิบ คูณกับการกระจัดเราเห็นตัว cos เก้าสิบ ไหมครับ cos เก้าสิบ เท่ากับศูนย์นะครับหรือว่าคูณอะไรก็ตามออกมาเนี่ยงานจะเท่ากับศูนย์อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาหา n ก็ได้นะถ้าแรงตั้งฉากกับการกระจัดเนี่ยยังไงก็จะได้งานเท่ากับศูนย์เพราะแรงที่ตั้งฉากจะไม่ทำให้เกิดงานครับตอบศูนย์ไม่ได้เลยในข้อย่อยข้อนี้ไปกันต่อที่ข้อย่อยข้อที่สี่นะครับก็เหมือนกันนะหางานจากน้ำหนักครับจริงๆแล้วมันตั้งฉากกับการกระจัดตอบศูนย์ได้เลยนะครับแต่ว่าพี่ใส่วิธีทำมาให้หน่อยนะถ้ามุมตั้งฉากแตกแรงเก้าสิบองศาแสดงว่างานจะได้มีค่าเท่ากับศูนย์ครับจากตัวอย่างทั้งสี่ข้อเนี่ยพี่ก็จะสรุปเกี่ยวกับทิศทางของแรงและการกระจัดได้ดังนี้นะครับแรงมีด้วยกันทั้งหมดสามกรณีหลักๆครับถ้าแรงอยู่ในทิศทางเดียวกันกับการกระจัดหรือว่าทำมุมไม่เกินเก้าสิบองศาเนี่ยจะได้งานที่มีค่าเป็นบวกนะครับแต่ว่าถ้าทิศทางของมุมทำมุมตั้งฉากหรือว่าเก้าสิบองศาเป๊ะๆพอดีเนี่ยงานจะต้องตอบออกมาเป็นศูนย์นะครับหรือว่าถ้าเป็นแรงที่สวนทางกับการกระจัดครับทำมุมตั้งแต่เก้าสิบถึงหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบเนี่ยงานจะได้ออกมาเป็นลบครับทั้งสามกรณีนี้เป็นข้อสังเกตสำหรับผลลัพธ์ของแรงที่จะได้นะต้องระวังดีๆนะครับแต่อย่างที่พี่บอกไปนะครับเราจะเห็นว่าเป็นผลลัพธ์องค์ประกอบของแรงนั่นแหละครับจะจำตรงนี้เสริมเข้าไปด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับนี่แหละครับคือเรื่องของงานแรงคูณการกระจัด งานที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเราจะเรียกภาพรวมมันว่างานที่เกิดจากแรงคงตัวนะครับเพราะว่าแรงที่เรามาใช้เนี่ยคงที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับแรงดึง F เท่าไหร่มันก็จะมีค่าอยู่เท่านั้นเสมอหากมาเขียนเป็นกราฟระหว่าง F แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยจะได้หน้าตาประมาณนี้ครับแรงเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะคงที่ตลอดเวลาแต่ว่าก็จะมีงานอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คืองานเนื่องจากแรงไม่คงตัวครับซึ่งเป็นแรงที่เปลี่ยนไปเมื่อมีการกระจัดเปลี่ยนไปอารมณ์ก็เหมือนดึงๆอยู่แล้วแรงหมดครับแรงก็จะค่อยๆลดลงไปประมาณนี้ซึ่งแรงรูปแบบนี้จะใกล้เคียงกับโลกความเป็นจริงมากหน่อยนะครับเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเราใส่แรงไม่คงที่หรอกครับมันก็เปลี่ยนแปลงบ้างตามความสามารถของการใส่แรงนะแล้วถ้าเราจะหางานเนื่องจากแรงที่ไม่คงตัวเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างครับเพื่อให้อธิบายง่ายๆเนี่ยพี่ขอย้อนกลับไปอธิบายจากกราฟของแรงคงตัวก่อนละกันนะครับจากสูตรงานเนี่ยเท่ากับแรงคูณการกระจัดใช่ไหมในกราฟนี้การกระจัดก็คือช่วงตั้งแต่ เอ็กซ์ ไอ ไปยัง เอ็กซ์ เอฟ ใช่ไหมครับเป็นความยาวด้านล่างตรงนี้ส่วน F นี่ก็คือความสูงครับถ้างั้น W เกิดจากความสูงคูณกับความยาวการกระจัดเนี่ยสูงคูณความยาวมันก็คือพื้นที่ใช่ไหมครับกว้างคูณยาวนะหรือพูดง่ายๆครับงานก็คือพื้นที่ใต้กราฟของช่วงที่เราพิจารณาอยู่นั่นเองครับถ้าไปดูกราฟของงานจากแรงไม่คงตัวเนี่ยถ้าเราอยากหางานจากรูปแบบนี้ได้นะครับโจทย์ต้องกำหนดอย่างน้อยกราฟของแรงต่อการกระจัดมาให้ครับแล้วงานที่ได้คือพื้นที่ใต้กราฟของช่วงการกระจัดนั่นเองครับสรุปก็คือถ้าแรงไม่คงที่ก็ยังหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันแรงไม่คงตัวกระทำกับกล่องมวล สองจุดสาม กิโลกรัมให้เคลื่อนที่ไปตามแนวแรงเป็นเส้นตรงจากตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์เมตรไปถึง x เท่ากับบวกสิบสองเมตรดังแสดงในกราฟครับจงหางานที่แรงกระทำในช่วงข้อย่อที่หนึ่งนะ x เท่ากับศูนย์จนถึง x เท่ากับบวกห้าเมตรครับข้อย่อที่สอง x เท่ากับบวกเจ็ดจนถึง x เท่ากับบวกสิบเอ็ดเมตรและข้อย่อที่สาม x เท่ากับบวกห้าจนถึง x เท่ากับบวกสิบสองเมตรครับให้หาทั้งหมดสามช่วงเลยนะโดยให้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงและตำแหน่งมาครับไม่เป็นไรดูทีละช่วงละกันเอาช่วงแรกก่อนตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์จนถึง x เท่ากับบวกห้าเมตรครับหางานทำไม่ยากนะถ้าโจทย์กำหนดกราฟระหว่าง F และตำแหน่งมาให้ใช้ได้เลยครับงานก็คือพื้นที่ใต้กราฟตามช่วงที่เกิดการกระจัดในที่นี้ก็คือศูนย์ถึงห้านั่นเองครับซึ่งพี่จะแบ่งพื้นที่ใต้กราฟออกเป็นสองช่วงในการคิดนะจะได้คิดง่ายๆครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมครับแล้วตั้งแต่สองถึงห้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับหรือใครเก่งแล้วหาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยอันนี้ก็ทำได้นะรูปแรกเนี่ยรูปสามเหลี่ยมพี่หาพื้นที่หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงครับซึ่งฐานก็คือสองสูงเนี่ยดูจากกราฟได้เลยนะครับก็คือห้าสิบครับคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับห้าสิบจูลส่วนรูปที่สองเนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมครับหาพื้นที่กว้างคูณยาวใช่ไหมหรือก็คือสามคูณห้าสิบซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบจูลครับงานทั้งหมดก็เอาพื้นที่ทั้งหมดมารวมกันนั่นแหละครับจะได้เป็นห้าสิบบวกหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ หรือว่าเท่ากับสองร้อยจูลเป็นคำตอบของเราในช่วงนี้นั่นเองครับไม่ยากนะหาพื้นที่แบบธรรมดาได้เลยครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช่วงที่สองตำแหน่งที่ x เท่ากับบวกเจ็ดจนถึง x เท่ากับบวกสิบเอ็ดเมตรครับหางานจากพื้นที่ใต้กราฟได้เลยพื้นที่นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมแสดงว่าหาพื้นที่จากหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงครับฐานก็คือสี่ดูช่วงการกระจัดดีๆนะเจ็ดถึงสิบเอ็ดกว้างสี่หน่วยนะครับและความสูงดูจากกราฟครับก็คือลบสามสิบครับคิดเลขออกมาจะได้งานเท่ากับลบหกสิบจูลเป็นคำตอบของช่วงนี้นั่นเองครับข้อสังเกตของงานช่วงนี้ก็คือเป็นลบได้นะครับซึ่งหมายความว่าแรงที่กระทำเนี่ยสวนทางกับการกระจัดครับแบบนี้เราเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ว่าทำจากกราฟเนี่ยก็เป็นติดลบได้เหมือนกันครับแล้วมาดูโจทย์ช่วงสุดท้ายครับตั้งแต่ตำแหน่ง x เท่ากับบวกห้าจนถึง x เท่ากับบวกสิบสองเมตรคราวนี้แอบซับซ้อนนิดนึงครับหางานหาจากพื้นที่ใต้กราฟใช่ไหมพี่จะแบ่งออกเป็นสองรูปแล้วกันครับคือรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบน x ตั้งแต่บวกห้าจนถึง x เท่ากับบวกเจ็ดเป็นรูปที่หนึ่งครับและรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง x เท่ากับบวกเจ็ดจนถึง x เท่ากับบวกสิบเอ็ดเป็นรูปที่สองครับงานทั้งหมดเนี่ยก็จะเกิดจากพื้นที่ที่หนึ่งบวกกับพื้นที่ที่สองพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับหาพื้นที่จากหนึ่งส่วนสองคูณฐานซึ่งในที่นี้ฐานคือสองครับคูณกับสูงดูจากกราฟได้เลยนะมีค่าเท่ากับห้าสิบคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับห้าสิบจูลครับและก็พื้นที่ที่สองรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันครับรูปนี้เราหามาจากข้อย่อยสองแล้วนะจะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณลบสามสิบหรือว่าเท่ากับลบหกสิบจูลครับงานรวมเนี่ยคือพื้นที่เอามาบวกกันจะได้เป็นห้าสิบบวกด้วยลบหกสิบหรือว่าเท่ากับลบสิบจูลเสียงานออกไปสิบจูลนั่นเองครับจะเห็นว่าถ้าเป็นรูปแบบของงานจากแรงไม่คงตัวเนี่ยจะเจอทั้งที่เป็นบวกและเป็นลบในข้อเดียวกันได้นะครับเพราะว่าขนาดของแรงเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นระวังให้ดีเรื่องเครื่องหมายแล้วก็ทิศทางของแรงไว้ดีๆนะอย่าเสียคะแนนง่ายๆเด็ดขาด มาต่อกันที่ส่วนสุดท้ายของเรื่องนี้ครับก็คือคำว่ากำลังพี่ขออธิบายง่ายๆอย่างนี้ละกันครับว่ามันคืองานต่อเวลาครับหมายถึงว่าเราเอางานที่ได้มาเนี่ยส่วนด้วยเวลาก็จะได้กำลังเรียบร้อยนะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับมันเอาไว้บอกความสามารถในการทำงานได้ว่าทำได้มากหรือน้อยในช่วงเวลาหนึ่งครับโดยที่กำลังเนี่ยจะใช้ตัวย่อเป็นตัว P นะเขียนเป็นสูตรได้ก็คืองาน W ส่วนด้วยเวลา เดลต้า T ครับหน่วยเป็นวินาทีเนาะโดยที่กำลังก็จะมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือว่าวัตต์ครับพี่ชอบใช้วัตต์มากกว่านะเข้าใจง่ายดีสรุปง่ายๆครับกำลังคือการเอางานมาส่วนด้วยเวลาแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นหางานมาให้ถูกก็ทำโจทย์ได้แล้วครับไปดูตัวอย่างกันลิฟต์ตัวหนึ่งเนี่ยมีน้ำหนัก ห้าพัน นิวตันสามารถจุผู้โดยสารได้มากที่สุด สิบห้า คนครับโจทย์กำหนดเฉลี่ยเนี่ยแต่ละคนหนัก หกร้อย นิวตันถ้าใช้ลิฟต์เป็นเวลา สี่สิบ วินาทีเคลื่อนผู้โดยสารจำนวน สี่สิบ ชั้นชั้นหนึ่งห่างกัน สามจุดห้า เมตรจงคำนวณหากำลังของแรงที่ใช้ดึงลิฟต์ตัวนี้เมื่อขนผู้โดยสารมากที่สุดครับโจทย์ต้องการกำลังใช่ไหมแสดงว่าหาได้จากสูตร P เท่ากับงานส่วนด้วยเวลาครับโจทย์กำหนด T มาให้แล้วครับเท่ากับ สี่สิบ วินาทีหมายความว่าถ้าเราหางานมาใส่ได้โจทย์ข้อนี้ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับหางานจากแรง F คูณกับการกระจัดเอาแรงก่อนนะครับลิฟต์ตัวนี้ต้องออกแรงขนผู้โดยสารมากที่สุดตัวมันเองเนี่ยก็หนัก ห้าพัน นิวตันแล้วนะครับผู้โดยสารเนี่ยมีมากที่สุดได้ถึง สิบห้า คนคนละ หกร้อย นิวตันแสดงว่าลิฟต์นี้ต้องออกแรง ห้าพัน บวกกับ สิบห้าคูณหกร้อย นิวตันเอาไปแทนในสูตรได้เลยครับต่อไปก็คือการกระจัดนะครับโจทย์บอกมาตรงๆเลยว่าต้องยกไปทั้งหมด สี่สิบ ชั้นชั้นละ สามจุดห้า เมตรหมายความว่าการกระจัดจะเท่ากับ สี่สิบคูณ สาม มจุดห้า เป็นระยะทางที่ต้องยกขึ้นไปเอาไปแทนในสูตรได้เลยครับเมื่อกี้เวลาเท่ากับสี่สิบวินาทีใช่ไหมแทนลงไปด้วยครับก็จะได้กำลังพี่คิดเลขออกมาให้เลยนะครับเท่ากับ สี่หมื่นเก้าพัน วัตต์หรือว่าเท่ากับ สี่จุดเก้า กิโลวัตต์เป็นกำลังของลิฟต์ตัวนี้เมื่อขนผู้โดยสารมากที่สุดเป็นคำตอบของเรานั่นเองครับเข้าใจไม่ยากเลยนะครับสำหรับกำลังเนี่ยแค่เอางานส่วนด้วยเวลาความยากจะตกไปกับการหางานมากกว่าครับพอตามกันทันอยู่ใช่ไหมครับถ้าพอทำได้แล้วนะเหมือนเดิมพี่ก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ทำกันทำได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างครับช่วยกันแชร์คำตอบนะครับเพื่อนๆคนอื่นจะได้มาดูเป็นแนวทางโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน งานเนี่ยคือปริมาณที่เกิดขึ้นเมื่อมีแรงกระทำกับวัตถุครับและทำให้วัตถุเนี่ยมีการกระจัดในแนวแรงเขียนเป็นสูตรได้ว่า W เท่ากับ F คูณด้วย delta x ครับโดยที่ F เนี่ยคือขนาดของแรงส่วน delta x เนี่ยคือขนาดของการกระจัดซึ่งต้องมีทิศทางเดียวกับแนวแรงนะครับเดียวกันเนาะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือว่าจูลสิ่งสำคัญก็คือแรงและการกระจัดเนี่ยต้องเป็นทิศทางเดียวกันครับถ้าไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยก็ต้องแตกแรงหาแรงองค์ประกอบออกมาให้ได้ก่อนซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ของงานออกมาด้วยกันสามแบบครับคือหนึ่งถ้าแรงอยู่ในทิศทางเดียวกันกับการกระจัดเนี่ยหรือว่ามุมไม่เกินเก้าสิบองศางานจะได้มีค่าเป็นบวกครับแต่ว่าถ้าทิศทางของแรงกับการกระจัดทำมุมกันเก้าสิบองศาเป๊ะๆพอดีเลยเนี่ยงานจะมีค่าเป็นศูนย์แต่ว่าถ้าแรงเนี่ยอยู่สวนทางกับการกระจัดหรือว่าทิศตรงข้ามมุมอยู่ในช่วงตั้งแต่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจะได้งานออกมาเป็นลบครับโดยที่แรงที่เราหาลักษณะนี้จะเป็นแรงคงตัวนะแต่ในรูปแบบที่เป็นแรงไม่คงตัวก็สามารถหาได้เช่นกันครับถ้าโจทย์กำหนดกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงและตำแหน่งมาให้งานก็คือพื้นที่ใต้กราฟของช่วงการกระจัดนั้นนั่นแหละครับก็จะสามารถประยุกต์หางานจากแรงที่ไม่คงตัวได้ครับข้อควรระวังก็คืองานก็ยังมีช่วงที่เป็นบวกและเป็นลบอยู่นะครับระวังเครื่องหมายที่ดีด้วยเนาะกำลังครับคืองานที่ทำได้ในหนึ่งหน่วยเวลาหรือเขียนเป็นสูตรได้ว่า P กำลังเท่ากับงาน W ส่วนในเวลาหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีครับหรือว่าวัตต์การหากำลังเนี่ยไม่ยากครับหางานให้ได้แล้วหารด้วยเวลาเพราะฉะนั้นหางานมาให้ถูกเท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วครับเท่านี้เราก็สามารถทำโจทย์ในเรื่องของงานและกำลังได้สบายๆมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยเนาะอ๋อแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ